ก็เป็นเรียงตามเบอร์ค่ะ เบอร์ 12 จะเป็นเบอร์อ่อนสุดนะคะ แล้วก็เรียงขึ้นมาเป็น 19 17 แล้วก็ 21 นะคะ 21 แล้วก็ 17 ค่ะ 17 เป็นเบอร์เข้มสุดนะคะ เดี๋ยวที่จะชงให้ชิมวันนี้เป็นชาหอมหมื่นลี้นะคะ เป็นชาหมื่น
อ๋อที่มาของชาหอมหมื่นลี้นะคะ
เดี๋ยวเรามาลองชิมชากันนะ
ทำไมเขาถึงชื่อชาหอมหมื่นลี้อะคะ
เพราะว่ากลิ่นจะหอมเป็นพิเศษกว่าตัวอื่นค่ะ
อ๋อ พิเศษเดี๋ยวเราจะมาดูเขาชงชานะคะ โอ้ยเรามานั่งแบบจิบชาชงชา
แม่ถามต่อไปเลย สวย
นะคะเดี๋ยวเขาจะชงเดี๋ยวเขาจะสอนเดี๋ยวเขาจะชงให้เราดูนะเขาชงแบบนี้นะ เนี่ยถ้าคุณอยากได้อรรถรสแบบมานั่งโต๊ะเลยนะแล้วก็มา เขาชงชาให้เราอ่ะขึ้นเหนือได้ไม่ใช่ขึ้นไม่ได้แต่หมายถึงในขณะที่แบบเอ้ยบางคนที่เขาแบบไม่ถนัดในการจะ ขึ้นไปแต่อยากได้สัมผัส เนี่ยอยากสัมผัสนะคะว่า ชา อันนี้เขาชงชาหอมหมื่นลี้ให้เรานะ ค่ะก็จะเป็นชุดชงชาหมดเลยนะ นะคะ ชาให้เราก็จะมีนะคะมี เยอะ
อันนี้ต้องรอน้ำเดือดก่อนปะ
อันนี้ช่วงนี้อันนี้ช่วงรอน้ำเดือดนะคะเราก็จะมาโซนนะคะ พี่ต้องดูอุณหภูมิใช่ไหมคะน้ำต้องมันต้องมีเทคนิคไหมว่าน้ำอ๋ออันนี้เขามีเทคนิคของเขาเขามีเทคนิคของเขาถ้าเกิดคุณอยากจะมาทานคุณก็มาทานที่นี่เขาจะมีเทคนิคการชงชาเขาจะมีคุมอุณหภูมิ ประสบการณ์ครั้งหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะเราจะต้องค่ะเขาจะชงชาให้เรา อันนี้เขาเรียกชาหอมหมื่นลี้นะคะ ที่มาของชาหอมหมื่นลี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องมาดูอันนี้นะก็จะเป็นเขาจะปิด
เราจะรอสักพักหนึ่งนะคะ ในส่วนของตัวนี้การชงนะคะ น้ำแรกเนี่ยเราจะทิ้งก่อน
อ๋อน้ำแรกเขาจะ
เพราะว่าจะเป็นเหมือนการล้างใบชาก่อน
อันนี้เป็นสูตรของทางร้านเลยนะคะ เป็นเทคนิค
เทคนิคนะคะ น้ำแรกเขาจะทิ้งนะ นี่ก็เป็นตัวกดลงมาเลย
พอกดปุ๊บน้ำก็ลงมาข้างล่างเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็มีขายนะคะ
อ๋อเท่าไหร่คะพี่
ตัวนี้ทางร้านเราขาย 400 ค่ะ น้องจะได้ที่ตัก
เออ
อันนี้นะ
ชาไปด้วยค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยแล้วนะจ๊ะเขามีอุปกรณ์
สะดวกสบายนะพี่เนาะ เดี๋ยวนี้การชงชาเป็นเรื่องง่ายแล้วนะไม่เรื่องยากนะ
นี่ ใช่ใช่
เขามีทริค
เนี่ยเราก็มา ที่นี่พอทานอร่อยปุ๊บถ้าเราติดใจแล้วก็มา อุดหนุนเขานะคะส่งเสริม ผลิตภัณฑ์ของชุมชนเรา